โรงเรียนบ้านยางครก เป็นโรงเรียนขนาดกลางสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 5 ตั้งอยู่หมู่ 7 ตำบลยางเปียง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เปิดทำการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2565 จำนวน 280 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน โดยมีนางสาวปราณี กายอด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางครก ผลการดำเนินงานของโรงเรียนตามเกณฑ์คุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว จำนวน 4 ด้าน จึงจะขอนำเสนอให้ท่านได้ทราบดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านยางครกได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมให้สะอาดร่มรื่นสวยงาม เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรมการประเมินผล และสรุปรายงานผลการพัฒนาโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม นำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหารครูบุคลากรและนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประกอบไปด้วยคุณธรรมอัตลักษณ์ 3 ประการคือ พอเพียงซื่อสัตย์และมีความรับผิดชอบ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรมภายนอกต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย พัฒนาคุณภาพการศึกษา รวมถึงสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน พร้อมทั้งได้รับรางวัลคุณธรรม ทั้งภายในและภายนอก ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหารนำโดยนางสาวปราณี กายอด ผู้อำนวยการโรงเรียนยางครก สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยได้ขับเคลื่อนการบริหารงาน กำกับติดตามโครงการและการประเมินผล การดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระหว่างครูภายในโรงเรียนกับครูโรงเรียนอื่นๆ รวมทั้งกับหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับหรือยกย่องจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้โครงงานคุณธรรมอันเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่น ๆ ได้ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชนในรูปแบบต่าง ๆ อาทิเช่น เอกสารแผ่นพับ สื่อสังคมออนไลน์ เป็นต้น ด้านที่ 4 นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ตนได้รับการยอมรับจากชุมชนเป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความพอเพียงซื่อสัตย์รับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ในการจัดตั้งกลุ่มชุมนุมชมรมตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรม ขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนและชุมชน นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ติดตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้
ดังเช่นอัตลักษณ์ของนักเรียนโรงเรียนบ้านยางครก สุภาพ ซื่อสัตย์ มีวินัย เป็นสิ่งที่นักเรียนทำเป็นประจำทุกวัน ผ่านกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมในห้องเรียน และกิจกรรมอื่น ๆ ที่โรงเรียนจัดขึ้น ซึ่งจะเน้นหนักไปทางด้านอาชีพ เพราะถือว่าเป็นจุดเน้นของนักเรียนโรงเรียนบ้านยางครก ทุกกิจกรรมอาชีพ สอดแทรกในกิจกรรมชีพได้แก่ความสุภาพซื่อสัตย์มีวินัย
คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านยางครก มีความมุ่งมั่นมุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรมนำความรู้เสริมสร้างนักเรียน บุคลากรและชุมชนให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ สวัสดีค่ะ